สวัสดีครับ เราสามารถ work from home ได้ด้วยกันนะครับในช่วง วิกฤตโควิดตอนนี้นะครับ เราก็จะสามารถพิมพ์งานร่วมกันนะครับ โดยที่เราสามารถอยู่กันคนละที่คนละแห่งได้นะครับ โดย ผ่าน ออนไลน์นะครับ เราสามารถที่จะ แก้ไขงานร่วมกันได้นะครับก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่เดิมนะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปก่อนนะครับที่ Drive นะครับ Google Drive นะครับ Google นะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกอินนะครับล็อกอินด้วย Gmail ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็มาตรงจุด 9 จุดตรงนี้นะครับแอป Google แล้วก็ไปต่อที่เหมือนเดิมครับ Drive เสร็จแล้ว มาตรงนี้ครับเครื่องหมายบวกใหม่ เพิ่มเติม Google เอกสาร เอกสารเปล่า เสร็จแล้วเราก็จะได้ หน้างานนะครับนะเป็น Google เอกสารนะครับหรือ Google Doc ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อนะครับ อันนี้เราช่วงนี้อาจจะทำคุณครูนะครับทำ SAR เนาะ SAR 25 SAR 2564 โอเคแล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อย เมื่อตั้งชื่อเอกสารเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เราจะเชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อนมา ทำงานร่วมกันนะครับ อาจจะเป็นงานกลุ่มตอนนี้นะครับจำลองสถานการณ์ว่า เรากำลัง ใช้ Zoom ใช้ Google Meet หรือใช้ LINE กลุ่มนะครับในการโทรคุยร่วมกัน แล้วก็สามารถแชร์หน้าจอนะครับแชร์หน้าจอเพื่อ วิเคราะห์สังเคราะห์อะไรต่างๆ เพื่อที่จะ แก้ไขงานกลุ่มนะครับหรือสร้างงานกลุ่มพร้อมกันนะครับ นักเรียนนักศึกษาสามารถ นำวิธีการนี้ไปใช้ในการทำงาน โดยที่เราอยู่คนละที่นะครับ แต่เราสามารถที่จะพิมพ์งานร่วมกันได้ เสร็จแล้วเราก็กดแชร์ครับ กดตรงนี้ครับแชร์เดี๋ยวซูม ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ กดแชร์นะครับ กดแชร์ กดแชร์เสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ ในส่วนของ เมลเพื่อนของเรานะครับ Gmail เพื่อนของเรานะหรือเราจะใช้วิธีการคัดลอกลิงก์นะครับ ส่งไปที่กลุ่มก็ได้นะครับ นี้ผมจะยกตัวอย่าง การแชร์ไปที่อีกเครื่องหนึ่งนะครับกูแจ็ค เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ สร้างข้อความตรงนี้ SAR 2564 แล้วกดส่ง นะครับ กดส่งปุ๊บ เมลก็จะแจ้งไปยัง เพื่อนของเรา เพื่อนของเรา เมื่อเพื่อนของเราได้รับเมล ก็เช็คเมลนะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ เปิดเอกสาร อันนี้ผมใช้เมลของผมกับอีกเครื่องหนึ่งเป็น โทรศัพท์มือถือนะครับจะเห็นว่าจะมีแวบขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นชื่อครูแจ็คกาจพล นะเราก็ฝั่งเรานะครับฝั่งเรา เราก็จะสามารถพิมพ์ S A เรามาทำ S A R 2564 กันเถอะ โอเค โอเคเดี๋ยวนะ เรามาทำ S กันเถอะโอเค ทีนี้ เพื่อนนะครับเพื่อน อีกฝั่งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับว่าพอเพื่อนจะพิมพ์ปุ๊บก็จะชื่อขึ้นชื่อเพื่อนคนนั้นขึ้นมา อันนี้ก็ฝั่งนี้จะพิมพ์นะครับ ได้เลย เราพร้อมแล้วสมมุตินะครับอันนี้สมมุติ โอเค เห็นไหมฮะ สีชมพูที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือเพื่อนเราอีกฝั่งหนึ่งที่ได้รับเมลจากเรา ที่เราได้ ส่งลิงก์ไปเชิญเพื่อนให้เข้ามาร่วมแก้ไขงาน ทีนี้สมมุติว่า เราจะเริ่มจากการทำ STR ของเรานะครับ พิมพ์ชื่อโรงเรียนไปนะครับโรงเรียนเทศบาล 2 วัดใหม่ท่าพาณิชย์ เทศบาล ตำบลกบิน โอเค ฝั่งนี้ จังหวัด สมมุติว่าเพื่อนจะพิมพ์นะครับพิมพ์ฝั่งนี้ผิดนะครับฝั่งว่าพิมพ์เป็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สมมุตินะฮะ โอเค เพื่อนฝั่งที่มาจากมือถือนะครับ แก้ไข ให้ถูกต้องสมมุติว่าประชุมซูมประชุม ไลน์กันอยู่ตอนนี้นะครับก็เฮ้ยแก พิมพ์ชื่อจังหวัดผิดนะครับต้องเป็นปราจีนบุรี เห็นไหมครับ ก็จะเกิด สิ่งนี้ขึ้นมานะครับ จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาคือทุกครั้งที่ เพื่อน นะครับหรืออีกฝั่งหนึ่งจะเข้ามาแก้ไข นะครับก็จะมี cursor กระพริบขึ้นมา เห็นไหมพอฝั่งจากมือถือจะพิมพ์นะครับก็จะขึ้นมา ด้านที่อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ผมไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับเป็นสมมุติให้ดูนะครับเห็นไหม เพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ พอฝั่งเรานะครับที่เป็นคนสร้าง ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้ อะไรก็ว่าไปนะครับ สมมติว่า เรา สามารถดำเนินการจนเสร็จสิ้นนะครับไฟล์ก็ เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ ตรงนี้ครับเพื่อดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ Word เพื่อดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ Word มาตรงไฟล์สมมติว่าเราทำจนเสร็จวันนี้แล้วนะครับเราก็เซฟนะส่วนใหญ่แล้ว ระบบจะแก้ไขนะครับแล้วก็บันทึกให้อัตโนมัติไว้ใน Google Drive ของเรานะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ขยายให้ดูนะครับจะมีการแก้ไข ครั้งล่าสุดนะครับทุกครั้งที่มีการแก้ไขนะครับข้อดีของ Google ก็คือจะบันทึกไว้ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ จะบันทึกไว้ให้กับเราโดยอัตโนมัติทุกครั้งที่มีการแก้ไข ครับทีนี้เมื่อเราตรวจสอบแล้วว่าวันนี้เรา ทำงานกันเสร็จเท่านี้นะอะไรประมาณนี้นะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ออกมาเป็น Word ได้ มาตรงไฟล์ ดาวน์โหลด Microsoft Word รอสักครู่ครับรวดเร็วทันใจครับก็คลิกขึ้นมาดู ตอนนี้ก็จะเป็นไฟล์ Word ที่เราพิมพ์กันกับเพื่อนเมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่อนอยู่กันคนละ ที่เลยนะครับเราก็สามารถที่จะแก้ไขงานร่วมกันได้นะครับสมมุติว่ากรณีนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มา ปรับฟอนต์อักษรปรับขนาดตัวอักษร ให้เรียบร้อย นะครับ อะไรประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็เซฟไฟล์นี้นำไปใช้งานได้ครับ เห็นไหมครับว่า work from home เราก็จะสามารถทำงาน ร่วมกันได้โดยไร้ข้อจำกัดเลยนะครับแล้วก็สามารถทำงานเป็นทีมสามารถทำงานเป็นกลุ่มได้นะครับหากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์โปรดช่วยกันแชร์นะครับแล้วก็ กดไลค์กด Subscribe ไว้เพื่อไม่พลาดคลิปที่ดีที่มีประโยชน์ครับโชคดี มีความสุขสวัสดีครับ